สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้สาวขอนแก่นพากินพาทำจะพาทุกท่านมาไหว้เม่ย่านางรถกันค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 15 เมษายนเนาะเป็นวันสงกรานต์ค่ะ ทุกๆปีของช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ สาวขอนแก่นกับแม่ก็จะไหว้เม่ย่านางรถแบบนี้ค่ะ บางท่านเขาก็ไหว้ช่วงปีใหม่นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลยค่ะ สำหรับของที่นำมาไหว้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีผลไม้นะคะ 9 อย่างมีกล้วย มีส้ม มีแอปเปิ้ล สาลี่ แก้วมังกรนะคะ สับปะรด มะพร้าว องุ่นนะคะ และก็มะม่วงค่ะ
มอไซค์ก็เปิดบ่
และผลไม้อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เขาไม่เอามาไหว้กันเลยนะคะ เขาบอกว่ามันไม่เป็นสิริมงคลเนาะทุกคน ก็จะเป็นพวกระกำ เป็นพวกมะไฟ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นชื่อไม่เพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไม่นำมาไหว้กันนะคะ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะ และก็จะมีประเภทของหวานนะคะ แต่ว่าวันนี้สาวขอนแก่นใช้เป็นเค้กค่ะ และก็มีบายศรี1คู่นะคะ น้ำเปล่า น้ำแดงนะคะ ข้าว แล้วก็กับข้าวค่ะ แล้วก็มีธูปอีก9ดอกนะคะ ที่เราจะใช้ในการทำพิธีไหว้เม่ย่านางของเรา สาวขอนแก่นใช้เพียงเท่านี้ค่ะ สาวขอนแก่นจะไม่ใช้ประเภทหัวหมูหรือประเภทเหล้าขาวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วแต่บุคคลเลยค่ะ เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครอยากไหว้อะไรก็ไหว้ตามนั้นเลยค่ะ แต่ว่าของสาวขอนแก่นก็จะไม่มีประเภทอาหารที่เป็นหัวหมู แล้วก็ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะไม่มีค่ะ หลังจากที่เราไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาพวงมาลัยค่ะ ลืมบอกว่ามีพวงมาลัยด้วยนะทุกคน ก็จะมีพวงมาลัยไปด้วยค่ะ ไว้2อันนะคะ ก็คืออันนึงก็คล้องรถมอไซค์ค่ะ อีกอันนึงก็คือเอามาคล้องรถยนต์ของเรานะคะ ก็ขอพรนะคะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย เดินทางไปไหนก็ให้ตลอดปลอดภัยทุกการเดินทางค่ะ เดี๋ยวสาวขอนแก่นก็จะบอกรายละเอียดนะคะว่าไหว้อะไรบ้างจะเขียนไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะทุกคน ใครอยากได้สูตรเดียวกันกับสาวขอนแก่นนี่ก็คือไปกดดูตรงสามเหลี่ยมใต้คลิปนะ จะเห็นหมดเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่ธูปของเรานะคะ ไหม้หมดเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เราก็สรงน้ำแม่ย่านางรถเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นเทศกาลสงกรานต์ค่ะ สรงน้ำให้รอบคันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับ พิธีการไหว้เม่ย่านางรถนะคะ และต่อไปค่ะ เราก็จะทำการ สรงน้ำพ่อกับแม่นะคะ ก็เนี่ยค่ะ มีขัน5คือดอกไม้5คู่ แล้วก็เทียนนะคะ อีก5คู่ และก็มีซองเล็กๆน้อยๆให้พ่อกับแม่ค่ะ <laughs> สาดใช่มันชะบ่
แม่ เอาพี่มานั่งพี่มานั่งใกล้ๆแม่พี่
พี่แม่พี่แม่มันค่อยสูง
จังสูงบ่จังสูงดี
เอาเร็วๆเอามันจะหล่นฉัน
จาน จานแล้ว
ฝ่าไปแท้ล่ะ คือสิไหวแท้อย่าพึ่ง เอาอย่าพึ่ง
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
เอา พ่อกับแม่ ลูกหลานขอโหดขอสงอย่าเพิ่งจับพ่อแม่ของอีหลานลูกหลานขอโหดขอสงวันเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ไทย ปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ ให้ลูกให้เต้ามีแต่ความสุขความเจริญคำใดอันใดลูกหลานเว้าบ่ถูกอะ ลูกหลานขออโหสิกรรมเด้ออย่ามี อั่นโกรธเคืองกันนั่นล่ะ พ่อกับแม่ก็ได้อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงเด
เต้าก็ได้ให้อยู่เย็นเป็น้
อ
เออคันมีหยังก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวสร้างเอาซะบ่มีลูกมีเต้า
ที่ปักธูปสอง
คันเวลา ตกลูกตกเต้ามามันสิลำบาก <coughs> ช่วงเฮ็ดได้เฮ็ดเลย
สุขความเจริญให้นั่นล่ะลูกเต้าก็ได้
อยู่ดีมีแรง
แนวใดพอได้ก็เฮ็ดไว้ซื้อไว้ แต่
อย่าบอกมาอย่าบอกมา
ว่าตอนนี้กูมี
บ่
มื้อบ่มีมันก็บ่มี
เอาวางไว้วางไว้ก่อนเอาอีหลามาจับขัน
บ่เคยว่าสิอึดสิอยากดอกพ่อก็ได้
จับ อย่ามาพี่อย่ามาพี่อย่ามาพี่
มันหั้งมันตกมาบัดนี้มันหั้งอึดหั้งอยากแล้ว
พออยู่ดีมีแรงเด้ออยู่นำรักษาอยู่นำ ลูกนำหลานโดนๆเด้อ
สาธุ โอ้ย
สาธุก็เป็น เอา
บ่ลูก
เอามาเอามา เอาอีแม่อยู่ดีมีแรงเด้ออีแม่เศร้าจมให้นัดซ่าเด้อเศร้าจมตีนตื่นลำลำรวยเด้ออีแม่เด้อสาธุอีแม่พร้อม
สาธุ
นั่นนั่นนั่น
เต้าก็ได้ให้อยู่ดีมีแรงให้พ่อแม่ได้พึ่งพาอาศัยอีหลาให้พ่อแม่ได้พึ่งพาอาศัยเด้อ เลี้ยงปู่เลี้ยงย่าเด้อ
เอาหัวให้ มันสิให้หดให้อยู่บ่เอาคุณ
มาเฮ็ดให้หลาก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโต นะจ้าอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้ อีหลาคุณเด้อ
จ้าตัว
โอเคบ่ อ่ะทุจ้าบัดนี้
เอาทุจ้าทุจ้าสวย
ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
จ้าสวย
เฮ็ดที่สวยเฮ็ดดีๆ เฮ้ยหดไหมหดไหมล่ะทุจ้าทุจ้าไว้ก่อน
ทุจ้าเอายกมือทุจ้าก่อนทุจ้
เอายกมือทุจ้าเออทุจ้าเอ
ๆเอ อจังสันล่ะ
อ
ให้หลานอยู่ดีมีแห้งเด้
จ้าสวยๆขอบคุณค่ะตัวลูกล่ะ
อ เอาทุจ้าไหมทุจ้าไหมทุจ้าไหม
ทุจ้าไว้
จ้า ให้หลานอยู่ดีมีแห้งเด้อให้เว้าง่ายๆสอนง่ายๆให้เป็นหลานรักของทุกๆคนเด้ออย่าตะปากยากเว้ายากมันสิถือแส นมก็เบาๆลงอย่าตะกินหลายๆ
ขอบคุณค่ะเร็วขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะอีแม่ก่อน
ขอบคุณค่ะ
เออ เอา
โอเค thank you bye bye
เออนะจ้าอยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บใจได้ไข้ ต้องมีเอา
หมดแล้ว
เอาเท่านี้ละบ๊ายบาย
โอเค thank you โอเค thank you
บ๊ายบายค่ะหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบาย
ยสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
ใส่ลุงกอง ใส่ลุงกองดิลุงกองมาบ่ ไม่